คำเตือนคำเตือน ใครไม่ชอบคลิปนี้สามารถกดปิดไปได้เลยนะคะ และสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel CutieLittleGirl Gamer ด้วยนะคะ 3 เฮ้ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับชากันอีกแล้วใน Channel CutieLittleGirl Gamer กันค่ะ วันนี้นะคะชาชาก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะ ไปเล่น รถไฟกันนะคะ ไปนั่งเอ้ยไม่ใช่ไปนั่งรถไฟกันนะคะ ที่ชาได้สร้างเอาไว้นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่วงรีวิวอย่าง LittleGirl นะคะทำไมอ่ะพี่วัวมองหน้าทำไมอ่ะ นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า นี่นะคะ เดี๋ยวขอดูสักครู่ โอเคค่ะ นี่นะคะ ในกล่องก็จะมีรถไฟให้เราอยู่ทั้งหมด8นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งไปเล่นกันดีกว่า เอ๊ะวันนี้ฉันอยากนั่งรางรถไฟจังเลย <gasps> เดี๋ยวรอก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวขอปรับวิวด้วยนะ มันอาจจะเป็นสั้นๆนะคะ ช่วงเวลาสั้นๆในการนั่งรถไฟ แต่นี่คือแบบใช้เวลาในการสร้างแบบนานอยู่เหมือนกันนะ โอเค ตอนนี้จะขึ้นไปช้าๆนะคะ แล้วก็ ลงมานะคะ อาจจะไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่เขาแบบ แบบเซียนๆเรื่องพวกนี้เขาจะบอกว่าเฮ้ยกากว่ะกากว่ะ อันนี้คือชาชาสร้างแบบอลังการเป็นครั้งแรกนะ อย่าว่ากันนะคะ อันนี้มันอลังการแล้วเหรอ คือแบบมันอาจจะไม่อลังการสำหรับเพื่อนๆ แต่อันนี้มันอลังการสำหรับชาชา โอเค อาจจะไม่ค่อยเร็วสักเท่าไหร่นะคะ แต่ดูรางสิ โอ้โห redstone จ้ะ redstone ขึ้นไปเลย อู้ นี่นะคะก็ใช้เวลาในการสร้างนานเหมือนกันนะคะโอ้สวยนะเนี่ย จื้อจื้อ ป้าย โอ้ชอบตรงเมื่อกี้นะคะ จุดที่จะชอบมากที่สุดคือไอ้ตรงที่มันจะแบบ เขาเรียกว่าไงอะ มันรถไฟมันวิ่ง เอ้ย อะไรวะ <gasps> มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้ my god พี่ชายฉันทำอะไรลงไป เดี๋ยวรอสักครู่ ลืมตรวจ โอ้ my god เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ แล้วกลับมาเจอกันค่ะ 1 2 3 โอเคค่ะ ก็หลังจากที่ได้แบบโชว์ความซุ่มซ่ามให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ เฮ้ยหน้าแตกขายขี้หน้ามากเลยอะ่ะ โอ้ยเราก็ลืมไอเราก็ลืมตรวจว่า ทำผิดพลาด ขออภัยด้วยนะคะ โอ้ย ค่ะแล้วก็จะบอกเพื่อนๆไว้นะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ วันเสาร์ที่ 7 หรือเปล่า 7 พฤษภานะคะชาชาอาจจะไม่ได้ลงคลิป หรืออาจจะกลับมาลงคลิปตอนเย็นนะคะ โอเคค่ะ ที่ บอกว่าจะอัดคลิปตอนเย็นแล้วลงคลิปตอนเย็นนี่ ไม่แน่ใจนะคะว่าจะลงหรือจะอัดนะ จะลงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่า แบบ อะไรไม่รู้อะเอ้ยฉันพูดแน่ใจอะไรอีก ช่วงนี้นะคะจะดูสับสนนะคะ เพราะยังไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่ นี่เธอยังไม่ชินอีกเหรอชาชา โอเคค่ะ เดี๋ยว ชาชานะคะก็ได้โชว์ความซุ่มซ่ามให้เพื่อนดูแล้วนะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ คือคนมันลืมตรวจอะนั่นแหละ ตอนนี้นี่ ตอนนั้นนี่คือแบบตกใจมากเลย เฮ้ยมันเป็นไรวะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ อาจจะไม่ค่อยสนุกนะ อย่างกับที่บอกไปตอนแรกนะคะ แล้ว นั่นแหละ อย่างที่เพื่อนๆบอกไปนะ คนที่เขาเซียนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ คนไหนที่รู้ว่าตัวเองเซียน แล้วคือสร้างได้เก่งกว่าชาก็คืออย่าว่ากันแล้วกันนะ คือแบบ นั่นแหละ คือเราแบบสร้างอย่างนี้เป็นครั้งแรกอะ ปกติเป็นคนไม่สร้างเกี่ยวกับพวกรถไฟอะไรอย่างนี้นะคะ ปกติสร้างเกี่ยวกับบ้านเฟอร์นิเจอร์อะไรบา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 ค้นหาเอานะคะ โอเคค่ะ นั่งไปเรื่อยๆนะคะ อุ้ยเงียบเงียบไหมอ่ะเงียบไหมอ่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง จุดสิ้นสุดของรถไฟแล้วนะคะ วิว โอเคค่ะ ตรงนั้นก็จะสิ้นสุดแล้วนะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวนั่งอีกทีไหม โอเค เดี๋ยวชาพาเพื่อนๆนั่งอีกทีกันดีกว่า จะได้คุ้มหน่อย ไม่ใช่ว่าพานั่งแค่ครั้งเดียว อุ้ย เฮ้ย ตกเฉยเลย เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้เผลอไปกดกระโดดนะคะ ขออภัยด้วย โอเคค่ะ พรุ่งนี้นะคะ อาจจะไม่ได้อัพคลิปตอนเช้าแล้วก็ตอนเที่ยงตอนบ่ายนะคะ จะมา อัพคลิปตอนเย็น เพราะว่า คือชาชามีเรียนพิเศษนะคะ โอเค รู้สึกว่าตอนแรกถ้าเกิดว่าชาชาคิดไปเอง น่าจะคิดไปเองนะ คือแบบ ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ redstone แบบไม่รู้เรื่องเลยอะ คือแบบเห็นเขาทำอะไรก็คืออย่างเช่นรางรถไฟอะไรเงี้ย ก็เลือกเอามามั่วๆอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้แบบนี้ นึกว่ามันจะทำให้เร็วนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่รู้วิธีการทำให้แบบ รางรถไฟแบบมันพอเรามานั่งแล้วมันเร็ว มีความเร็วกว่านี้ค่ะ ก็สามารถบอกได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมบอกวิธีด้วยนะ สำหรับใครที่รู้นะคะ คนที่แบบเก่งๆเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ย โอเค ตอนนี้นะคะแล้วชาชาก็จะบอกแจ้งนะ ไอเซิร์ฟที่ชาชาเคยโปรโมทไปนะคะ คือตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่อีกแล้วนะคะ เขาบอกว่าเซิร์ฟโดนลบหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะจำไม่ค่อยได้ เพราะว่าวันนี้ชาชาเพิ่งเข้าไปในเซิร์ฟแล้วอีกอย่างคือแบบ เอ้ยก็งงว่า เอ๊ะทำไมมันเปลี่ยนไปอีกแล้วอ่ะ คือมันเปลี่ยนตั้งหลายครั้งแล้วอ่ะเซิร์ฟเนี้ย การตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การแบบ ที่ warp ที่ spawn ที่อะไรบลาบลาบลานะคะ เปลี่ยนไปหมดเลย คือแบบมันแบบเปลี่ยนเยอะเกินไป นะ จนทำให้ชาสับสนนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สนุกไหม ไม่สนุกแน่เลย <sighs> โอเคค่ะ ก็อย่าว่ากันนะ แล้วก็โปรดอ่านคำเตือนใต้คลิปก่อนที่จะมาคอมเมนต์อะไรไม่ดีนะคะ โอเคค่ะ เราก็ได้บอกคำเตือนไปแล้วว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น ไม่ได้ที่แบบจะมีเจตนาให้คนอื่นมาว่าหรือติหรืออะไรบลาๆนะคะ แต่สามารถชมได้นะ หรือจะบอกชาชาก็ได้ว่า ไอทำยังไงให้รางรถไฟแบบมันมี แบบพอเราไปนั่งแล้วมันเร็วเร็วเร็วกว่านี้เออ นั่นแหละ เร็วกว่าที่ชาชาสร้างนะคะ ก็อย่าลืมบอกกันมาได้นะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ชาชาขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาดูกันนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย วัน